น่ะนกฮ้องดีแท้บักล่ะ พากันนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นแอปเปิ้ลนี่ อะหยอกกันหยอกกันอะหยอกกันหยอกกันเร็ว พาออกบ้านพี่น้อง ลมดี ลมเย็นดี แต่เมื่อคืนบ่ดีเด้อเมื่อคืนลมแฮงกรรโชกแรงเนาะต้นไม้ร่วง ต้นไม้ล้ม หลายต้นเลยในป่านะ หักพร้อมพี่น้อง หักตรงกลางด้วยต้นใหญ่เลยอยู่ท้ายสวนน่ะนะ ไปเดินสำรวจมาแล้ว โอ้เป็นตาย้านครับพี่น้องลมนี่แหม ตาย้านอีหลีได้ลม กิ่งไม้มันหักหั้นนะพี่น้อง กิ่งไม้มันหักมันล้มลงมามันก็เป็นตาย้าน อ้าว โอ้ ตบหัวอ้ายป๊าดติโถ มาเก่งแท้ล่ะฮะ มาเก่งแท้ล่ะน่ะฮะหมอนั่นน่ะ ลมแฮงบ่ได้เผาขยะช่วงนี้2 มื้อแล้วบ่ได้เผาขยะ ปกติต้องเผาซุมื้อพี่น้อง ขยะเยอะเนาะ สัตว์เลี้ยงมันเยอะ ต้องทำความสะอาดบ่อยนะ ขยะเขาก็ฉีกกันนะพี่น้องหมาทั้งหมาทั้งแมวฉีกกระดาษเต็มบ้านพี่น้อง ฉีกเล่นทิชชู่อะไรเงี้ย เบิ่งข่อยเปิดน้ำไว้ตัวนี้มัน เปิดน้ำในอ่างหมาไว้เนี่ย เปิดน้ำไว้ให้หมาเล่น ปิดน้ำก่อน เอาเอาเอา <laughs> ไอ้เหี้ยดักมันก็ได้นี่ไอ้เหี้ยดักมันเอา เอาเฮ็ดหยังอ้ายอะลูก เฮ็ดหยังอะเอา <laughs> เอาเลย เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย ไหนล่ะลูกบอลหนูไปไหนลูกเอาลูกบอลไปไหน ให้มันมีดูฟุตบอลได้อยู่ตูดใครเนี่ย ตูดใหญ่ๆนี่ไปดูสิอ่ะตูดใหญ่ๆเนี่ย ให้ดูตูดใหญ่ๆนะ ไอเด็กตูดใหญ่นะ เอา <laughs> เอา เอาเด็กตูดใหญ่นะอ้าว อ้าวโอ้ดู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  เด็กตูดใหญ่ๆนะ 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 โอ้ว่าแม่หักพะเนงหักตัวอันนี้ไงตัว เออตรงตรง <laughs> โอ้ย ไงท้องปังงาง โอ้ย โอ้ยงานนี่มาเสียวแท้น้อ งาไม้ต้นนี่พี่น้อง ทั้งหัวเฮานี่เด้นี่ สิปลิวมาเมื่อใดบุ บ้านอยู่ในป่าก็มีต้นไม้หลายก็เป็นตาย้านโอ้เบิ่งหมอนั่นแหละพี่น้องหงายท้องหงายท้องหงายท้องจกพุงเด็กกันจกพุงก่อนนะ จกพุงก่อนเนี่ยโอ้ยพุงมันอ้าวงามน้อยกันตุ๊ยอ้าว อ้าว อ้าวอ้าว ไปอาบน้ำเลยนะไปอาบน้ำเลยนะ ไปอาบน้ำในอ่างเลย มาไม่เปิดน้ำในอ่างให้ไปเล่นน้ำในอ่างเด้อโอ้ โอ้โบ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  อะโบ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  ก็มีเขาเป็นโมพี่น้องข่อยก็ต้องคุยกับหมาล่ะข่อยอยู่กับหมาเนาะพี่น้อง บ่มีหมู่พี่น้องเอ้ยอยู่ตามภาษาข่อยนี่ล่ะ มีหมามีแมวเป็นหมู่ มีเด็กน้อยสองตัวนี่ล่ะเป็นหมู่นี่ เด็กน้อยสองตัวหมาขี้ดื้อ หมาขี้ดื้อสองตัว เขาก็สิอยู่ดีพี่น้องถ้าเขาออกมากลางวันนี่ เขาก็จะมารับลมอย่างนี้เนาะเขาก็สิได้แล่นเล่นนะพี่น้อง ถ้าอยู่ในบ้านบ่เป็นหยังปัญหามันคืออะไร เขาสะของพี่น้องแล้วเขากัดของแซวซะเล่นข่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อยอีหลีเด้ คือเลี้ยงเด็กน้อยนี่แหละพี่น้องบ่ต่างกัน เมื่อยกว่าพร้อม บอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันก็เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง ข่อยก็เลยต้องพาเขาออกมาแต่ข่อยก็ อยู่ปัญหาหนึ่งถ้าข่อยอยู่ในบ้านหลายข่อยนอนพี่น้องข่อยนอน ถ้าอากาศแบบหนาวหรือว่าฝนตกหรือว่าลมแรงสิถ้าข่อยบ่ได้เฮ็ดงานเด้อ กลางวันข่อยสินอนแบบนอนบ่ฟื้นเลยน่ะมันน่ากลัวพี่น้องนอนหลับลึกโพดน่ะนะพี่น้องน่ากลัวมากนอนแบบ จนฮอดเที่ยงฮอดบ่ายพุ่นเราก็ตื่นอิหยังประมาณนี้นะ อย่างมื้อเนี่ยฮอดเที่ยงข่อยค่อยเลาะเลยซุเที่ยข่อยบ่เคยอันนี้เด้นอกจากสิหน้าหิมะนะข่อยค่อยสิตื่นสวย ตื่นแล้วเทื่อนึงแต่ว่าหมายความว่านอนกลางเว็นน่ะนะพี่น้อง ข่อยบ่อยากนอนหลายหั่นนะโอ้ยนก นกพุ่นน่ะ ข่อยบ่อยากนอนหลาย มันเมื่อยเทิงแบบว่าโอ้ย เบิดมื้อไปซื่อๆนะพี่น้องมันควบคุมอารมณ์บ่ได้เอ้ยควบคุมไอ้นี่บ่ได้ มีแต่นอน ถ้าอากาศปกติข่อยสิได้เฮ็ดงานบ่เซาดอกพี่น้องสิได้เฮ็ดงานแบบตัดต้นไม้ต้นไหลตัดหญ้าอิหยังนี่มื้อนี้ก็สิได้ตัดหญ้าอยู่นี่ ตื่นมาพ่อใหญ่มาพอดีเลิกงานบ่าย 3แล้วก็มาแล้ว ข่อยก็สิได้ตัดหญ้าบัดนี้ บ่แม่นหยังเด้พ่อใหญ่สิได้อยู่นำหมาหั้นนะพี่น้อง ข่อยก็สิได้เฮ็ดงานไป เบิ่งเด้อข่อยสิให้เบิ่งต้นไม้อัน ที่มันอันตรายสุ่มเสี่ยงน่ะนะ นั่นๆๆปลายดอแด้น่ะพี่น้องเอ้ยไปตาปิวมันลงมาบัดใดน้อต้นไม้ต้นแห้งนี่นั่นพี่น้อง บ้านนี้พี่น่ะเหงามันต้นใหญ่ๆพี่น่ะ เบิ่งแหน่ มันก็ <laughs> อันตรายพี่น้องหลายต้นเลย ไปเล่นน้ำเร็วไปเล่นน้ำกับพี่จอดเร็วลูกเร็ว เจ้าหมู น้าหมูเอ้ยเจ้าหมู ไปเล่นน้ำกับพี่จอดเร็ว เบิ่งซุ่มเบิ่งแอปเปิลกันนะว่ะ ซุ่มดูแอปเปิลกัน เห็นบ่ มันสิบ่ชัดแหละ เฮาก็เป็นหน่วยตะเปาะตะแปะ อันข้อยเห็นนกสีน้ำเงินพี่น้อง งามงาม แล่นผ่านคลิปข้อยอยู่หั่นสองโต สุเทื่อข้อยเห็นแต่สีฟ้าเด้อพี่น้อง พี่น้อง นกสีฟ้าเนาะ บัดนี้เป็นสีน้ำเงิน ข้อยก็ เออ น้ำเงินอีหลีนี่พี่น้อง ปานว่าเหมือนในนกในภาพวาด เหมือนนกในจินตนาการอะไรเงี้ยพี่น้อง ก็คิดไปตามอันนี้เฮานำล่ะ ยามข้อยอยู่ในป่าสิเนาะ ก็ไม่มีเพื่อน ก็มีแต่วิดีโอเป็นเพื่อน มีหมาเป็นเพื่อน มีสัตว์ มีนก มีกระรอกเป็นเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องพูดตามภาษาตัวเอง บางครั้งก็เหมือนคนบ้า แต่ว่าก็บ้าจริงๆ นั่นแหละพี่น้อง ใช่ไหม ตามภาษาข้อยนั่นแหละพี่น้อง อยู่กับความเหงา ใช่ไหมแจ็ค เหงาแบบธรรมชาตินั่นก็ดีดอกพี่น้อง เหงาแต่ว่าก็มีเวลาคิดหลายสิ่งหลายอย่าง ดีเด้พี่น้อง ได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง พุ้นน่ะ ลมเย็นช่วยๆ มาแล้ว